สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิปลูกหมากพริกนะครับ ยายเซียน
จ้า
คือว่าไปอัน เฮ็ดไอ้ซุปเฮ็ดกระด้าง
โอ้ยบ่ได้ไปซ้ำนี่นะพี่น้องท่องเที่ยวเพิ่นมาก็เลยสิไปแจกพี่แจกน้องกินมาแล้วซะ
โอ้ เออเออก็เลยสิมาปลูกหมากพริก
ก็เลยสิมาปลูกพริก
นี่นี่นี่ได้ยี่สิบห้าถุงเนาะมึงหนึ่ง ยี่สิบห้ายี่สิบห้าถุงเอาเพิ่นเพิ่นเมานี่
จ้าจ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้
โอ้ก็เลยบ่ได้ไปเลย
อ
ก็เลยสิเอาไปแจกพี่น้องกินบัดนี้
แจกพี่น้องกินตัวจังสิเบิด
อืม เอาขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
น้องปิยพรนะครับ เพิ่นเมาเพิ่นเห็นอัน ยายเซียนเฮ็ดเพิ่นก็เลยอีนี่
เฮ็ดตัว
พุ่น
แห่งโควิดโควิดก็เฮ็ดไปจังซี่ตัว
ขุดหลุมแล้วพี่น้องบาดนี่ ปลูกพริกครับ
ปลูกพริกปลูกพริก
ปลูกบักพริกนะครับ
พริกมะเขือละมาเลย
บักพริกมะเขือนะครับแดดกำลัง ลงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปลูกครับ ขุดแล้วป๊าด มือแตกหมดพี่น้อง มือแตกหมด ประมาณสองร้อยหลุมหมดแล้วนี่
อืม
ฮะ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย ถ่ายนี่ก่อน จะข้าวเอา อันนี้ฮดฮดแล้วแล้วก็เอานะ เดี๋ยวก็ปลูก
แต่ว่า สบายบ่ต้องขุดอีกเลย มือบ่เฮ็ดลงจังไดต้องขุดอีก
อืม
เพื่อสิปลูกได้เจ้า สิมาสิง่ายจ้ะน่ะ ปลูกลงจังได
<laughs> อืม มันก็หักหน่อยๆนึงดอก
เออนี่ล่ะสิเอาออกมานี้
อืมนั่นละพอดี
เบะลงเบะลงที่ใด
อืม
เออ
โอ้อันนี้แจ๋วเลยอันนี้ เดี๋ยวจะนำมาเบิ่งปลูกนะครับผม สวนหมักพริกครับ มีหมักพริกหมักเขือ หมักแตง หมักถั่วนะครับ อันนี้อันคือฮดน้ำแล้วนะครับ ขุดหลุมสองมือพอดีนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูการปลูกกันครับ เดี๋ยวไปเอาเบียร์มันก่อน พ่อใหญ่ติ๋ว เจ็บแอลอีกแล้ว ฝุ่นหนามอุ้ย เออ ทั้งตดโอ้ย ทั้งขุดทั้งตดพี่น้อง
น่ะร่มดีเป็นสิตัว
ของกันแล้ว พี่น้องครับประมาณสองสามร้อยคุ้มครับ เอาเดี๋ยวจะไปเอาเบียร์มักพริกเอามาแล้วถุงหนึ่ง ว่าเดี๋ยวจะไปเอาอีกครับ ครับพี่น้องครับ หลังจาก ขุดทดน้ำแล้วปลูกนะครับ สังเกตเบิ่งเล็บ ฮ้อนครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะ ยังเกาะ โอ้ยรอย เล็บดำ พันล้านครับพันล้าน โครงการพันล้านครับ ไปตั้งงามบ่บักพริก มีแต่บักพริกครับประมาณสามร้อยต้นครับ มือก็สิปลูกมะเขือ
น้องน้องจกมาเลย
ฮะ
น้องน้องจกกูถึง
เอาบักโจ๊กมาค่อยแน่ นี่เด้นี่เด้ พูดมองไหน นี่บ่นี่เด้นี่ แล้วหดบ่ถือ
มันคือไปได้
นี่ อันนั้นมองตีนเจ้าหั่นล่ะ
มันมีคุ้มหน้าเลยเนี่ย
ย่างเขาให้แต่ผู้ตกหล่น ไปบ่ได้แจ้งนะผู้ ไปซื้อแต่ไปแจ้งปีที่มานี่แหละ ปีขึ้นทะเบียนใหม่เขาให้แจ้ง ไปบ่ได้แจ้ง
ดินมันนี่นี่
เอามาโจ๊กเห็นยัง
นี่เด็กขุดนี่ให้เรานี่หูหนึ่ง
ฮะ
นี่ นี่ มองนี่
นี่เลยพูดเลย
กลางๆนี่
พูดใส่
นั่นละ
เอาตัวนี้เลย
นั่นละเออ
คือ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 อันนึงมันบ่
โอ้ นี่มาแกนคือ
มามาทำเนี่ย
ปลูกปลูกปลูก ปลูกให้คุณรู้ปลูก
บ่บ่ยกยกก็บ่บ่ นี่บ่
เขาขุดแล้วหมดแล้ว ปลูก
พ่อบ่
บ่พ่อ
ฮะ
บ่พ่อ
บ่พี่บ่บ่พ่อ
บ่คุ้มหลุมน่ะบ่พ่อ
ขุดอีก
อีกสองแถวพุ่นล่ะ
ไปมาแต่ไทยก็ได้
เอาเสียไปย่างที่
ย่างเพียก็สุดพอดีหันสองแถวหั่น ไม่ได้ติว
อยากอยู่บ่
ฮะ
ย่าง
ยังมันจังซื้อ
ไปเอาข้าวผุนเลย กาวออกมาแต่กาวหนึ่งพอดี ตาหัวมึง
เหลือสาวต้นบ่ทันแล้ว
นี่ยัง
เปลี่ยนถุงยังวะ ถุงเกือบสองร้อยเนาะ
บ่
ขนดินจน
ถอดลักเลยเออ
ไปเลย
กล่าวมาเบิ่งหมอลำ
ครับพี่น้อง นั่นละพอดีละฮะ
บ่
กะเอา อืมพอดี ตอกลงอีก
ชื่อ ชื่อหกเก่าออกเจ็ดเก่าแมง อุ้ย
เหล็กใหญ่มืออื่นตัวไหนเนาะเหล็กใหญ่นี่
จันโตยโทรมาเมื่อวานนี่
อืม
ว่า ขั้นรถขั้นขาวเจ้าหัน ทะเบียนตัวไหนแล้ววะ โทษตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี่
อ่า
ว่านมือว่านมือมือว่านไหน
ขั้นขาวใส่
ขั้นรถอีปูหัน
เออ
ข่อยพอบ่ได้เบิ่งข่อยบ่ลงถามอีปู
ทะเบียนยังบัดนี้
มันเคยออกห้าน้อยรถหัน
เออ
ว่ามันก็ออกห้าน้อย แปดหาโตโต้แล้วโอ
เออแปด้หา
ยข่อยว่าแล้วว่า แล้วว่า
ไปใจได้เสียดเมื่อยบ่
พอเฮ็ดอยู่
พูด บักพริกไก่สำเร็จแล้วเนาะบักพริกมื้อนี้เนาะ
อ้าวครูปัวเบิ่งเพชรอยู่ดอก
เพชรมืดแล้วไผปลูกก็ได้
อืม
เป็นจะได้มันทั้งพุ่น
สีบ่บ่นี่ โอ้
โอ้ยขอบขอบนอกแต่สิเพชรนอกพริกเนาะ
เออ
ผู้โล้นปลูกเด้ <laughs> อันนี้จะปลูกแตงนะครับอื่น พรุ่งนี้จะขุดหลุมปลูกแตงนะครับ
ต้นแต่ปลูกตัวบ่
แมน ถ้าอยู่สูงนั่นแปลว่าเคลียร์ดินทมเอาทมเอาหรอนะ
สิใส่ ปุ๋ยกุหลาบโอ้ยฝุ่นกุหลาบอยู่ที่
ข้างล่างก็จะเป็นปลูกปลูกถั่วนะครับ ยี่สิบเจ็ดก็จะเดินทางไปบ้านแพงนะครับยี่สิบเจ็ด
ไป
เพิ่นมีงานลำ
บ่
ไปมือสองมือเนี่ย ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบก็มา เงินยังอีก คนละ โอ้ยมันนั่น มันหายแต่อันยี่สิบแปดจังหวัด ยายเซียนแล้วมี ยายเซียนพญาติ๋วแล้วมี บ่โอ้บ่สมัครดอก
ตัวนั้นสมัคร
พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องนะครับผม ยายเซียนนางพักนะ
จ้า
มันยังหนามยังสุ่มอยู่เลยนี่
โอ้ยไปปลูกใหม่
มื้ออื่นเฮ็ดหยังขายมื้ออื่นเผื่อมีคนเหมาอีก
สิหมกไก่
หมกไก่
เฮ้ยซุปเผ็ดไปนะพ่อไต่
เออเขาว่าเอามาขายนะพ่อไต่แน่เขาว่า <laughs> พรุ่งนี้มีเมนูหมกไก่นะครับหมกไก่นี่หมกละสิบบาทนะครับ
มื้อนี้ก็สิบ เท่าใด
เศร้าหา
โอ้สหาแล้วก็ไปแจกพี่น้องนี่
เออเศร้าหาหมก แต่ว่าบ่ได้ขายพี่น้องมื้อนี้ แจกพี่น้องเพราะว่ามีคนเหมานะครับขอบคุณ ขอให้อันอยู่ดีมีแห้งเจริญเจริญเด้อนะครับ
สิแล้วแล้วลูกสิแล้วแล้ว
เอาสิแล้วล่ะครับส่วนบักพริก ประมาณจักร้อยแม่สาม สามร้อยบ่ สิบยี่สิบห่อสองร้อยกว่าต้น
ถึงบ่ สองร้อยกว่านี่
สองร้อยกว่าต้นนะครับ หมากมากนะโอ้ย บ่ทนกิน
แล้วผมกำลังนี่
ทางผุนก็มีอีกนะครับหลายต้น อ่าขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับอยู่ไฮอยู่หน้า บ่ได้ทายหยังดอกพี่น้อง กระทายนี่กินบ่น้ำ
กินอยู่
ใจเสียนหิวน้ำครับ อายาย กินน้ำก่อนสิเป็นลม พูด ส่งน้ำส่งกินเย็นๆจังหน่อย แจ๋ว อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผมพอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับยายเซียนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อ
บ๊ายบาย เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
อืมเออหมกไก่มันก็เศร้า